สุนาโตเมภันเตสังโฆ อะยังอิทันนาโม ภิกขุสัมภูราสังฆาติเสสาอาปติโยอาปเช อาปเตปริยันตังเอกจังชานะเตเอกจังนะชานะเตระเตปริยันตังเอกจังชานะเตเอกจังนะชานะเตอาปเตปริยันตังเอกจังสรเตเอกจังนะสรเตระเตปริยันตังเอกจังสรเตเอกจังนะสรเตอาปเตปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก ระเตปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก โสสังขังตาสังอปตินังสุทันตปริวสังยาจิตัสสะสังโฆตาสังอปตินังสุทันตปริวสังอัทาเส โสปริวุฒาปริวโสสังขังตาสังอปตินังชารตังมานตังยาจิตัสสะสังโฆตาสังอปตินังชารตังมานตังอัทาเสโสจินนมานโต สังขังอภานังยาจติยะทิสังกสะปตะกลังสังโฆ อิทันนามังภิกขุงอภัยยาเอสายติ สุนาโตเมภันเตสังโฆ อายังอิทันนาโมภิกขุสัมภหุลาสังฆาทิเสสาอาปติโยอาปเช อาปเตปริยันตังเอกจังชนะเตเอกจังนะชนะเตระเตปริยันตังเอกจังชนะเตเอกจังนะชนะเตอาปเตปริยันตังเอกจังสรเตเอกจังนะสรเตระเตปริยันตังเอกจังสรเตเอกจังนะสรเตอาปเตปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก ระติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก โสสังขังตาสังอปตินัง สุทันตปริวาสังยาเจตัสสะสังโฆตาสังอปตินังสุทันตปริวาสังอัทาเส โสปริวุฒปริวาโส สังขังตาสังอปตินังชารตังมานตังยาเจตัสสะสังโฆ ตาสังอปตินังชารตังมานตังอัทาเส โสจินนะมานโตสังขังอภานังยาจติ สังโฆอิทันนามังภิกขุงอเพติยัสสะยัสสมโตขมติ อิทันนามัสสะภิกขุโนอภานังโสตุนหัสสะยัสสะนะขมติโสภาสยะ ทุติยัมปิเอตมะทังวทามิสุนาโตเมภันเตสังโฆ อายังอิทันนาโมภิกขุสัมภหุลาสังฆาทิเสสาอาปติโยอาปเช อาปติปริยันตังเอกจังชนะเตเอกจังนะชนะเตระติปริยันตังเอกจังชนะเตเอกจังนะชนะเตอาปติปริยันตังเอกจังสรเตเอกจังนะสรเตระติปริยันตังเอกจังสรเตเอกจังนะสรเต อาปติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก ระติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก โสสังขังตาสังอปตินังสุทันตปริวาสังยาจิตัสสะสังโฆ ตาสังอปตินังสุทันตปริวาสังอัฏฐาเส โสปริวุฒปริวาโส สังขังตาสังอปตินังชารตังมานตังยาจิตัสสะสังโฆตาสังอปตินังชารตังมานตังอัฏฐาเส โสจินนมานโต สังขังอภานังยาจติ สังโฆ อิทันนามังภิกขุงอเพติยัสสายสมโตขมติอิทันนามัสสะภิกขุโนอภานังโสตุนะหัสสะยัสสนะขมติโสภาสยะตติยัมปีเอตมะทังวทามิ สุนาโตเมภันเตสังโฆ อายังอิทันนาโมภิกขุสัมปหุลาสังฆาทิเสสาอาปติโยอาปเช อาปติปริยันตังเอกจังชนะเตเอกจังนะชนะเตระติปริยันตังเอกจังชนะเตเอกจังนะชนะเตอาปติปริยันตังเอกจังสรเตเอกจังนะสรเตระติปริยันตังเอกจังสรเตเอกจังนะสรเต อาปติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก ระติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก โสสังขังตาสังอปตินังสุทันตปริวาสังยาเจ ตัสสะสังโฆตาสังอปตินังสุทันตปริวาสังอัฏฐาเสโสปริวุฒปริวาโส สังขังตาสังอาปตินังชารตังมานตังยาเจตัสสะสังโฆตาสังอาปตินังชารตังมานตังอัฏฐาเส โสจินนมานโต สังขังอภานังยาจติสังโฆอิทันนามังภิกขุงอเพติยัสสายสมโตขมติอิทันนามัสสะภิกขุโนอภานังโสตุนะหัสสะยัสสนะขมติโสภาสยะ อภิโต สังเคนะอิทันนาโม ภิกขุขมติสังฆสตสมาตุไน เอวเมตังทารยามิ